ใช้แหวนคีย์เอาละกัน go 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 ไหวหรือเปล่ากูเนี่ย โอ้โห หนักหนาสากันอยู่นะ ไม่ได้ง่ายๆนะ easy ก็ยากอยู่นะ คนเดียวก็นานอยู่อะ ไม่น่ารอดและดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดครับผม skill มันสิ่งน่ากลัวจังวะ นี่ติดไฟแล้วไงนี่แหละ ความยากของมันอยู่ตรงนี้ กูติดไฟแล้วกูติดไฟแล้วบึ้ม มันติดไฟมาแล้วมันติดไฟมาแล้ว โดน buff อะไรวะนะโอ้ my god มาละทีนี้ buff ไฟแม่ง40นาที เอ้ย4นาที ปับ เอารอดว่ะ เกือบ เอ้ยทันอยู่ <laughs> เกือบตาย